น้ำเข้าไหมเนี่ยหลังนี้เข้าไหม น้ำจากชุมชนถ้ามันเกินก็ลงบล็อกนี่ แล้วค่อยสูบออกไป
เราก็ไปขอเบอร์โทรศูนย์ใหญ่เขาก็ให้มาก็โทรติดต่อไม่ได้โทร
นี่คือกรุงเทพมหานครนะเขตบางขุนเทียน สวัสดีครับ แล้วเวลาน้ำท่วมมาเข้านี่เลย
ใช่
เข้าที่นอนเลย
ต้องเอาไอ้นี่กั้นโอ้โหวันแรกเข้าอู้เลย
กันแล้วก็ยังเข้าไหม
กั้นแล้วไม่เข้าแต่มันซึมต้องวิทย์ตลอดน้ำขึ้นก็ท่วมหมดแล้วเนี่ยตรงนี้พี่อยากให้เทไอ้เนี่ยเอาเอาหินคุกมาลงอีก
คือ ปูน อ๋อหินคุกอืม
ใช่ค่ะ
อืม เดี๋ยวไปไปถามผอเขตอีกรอบหนึ่ง
ใช่ เทมาเทให้อีกสักสองสามคันไปค่ะ
อืมไปสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อนี่ห้องน้ำอยู่นู่นเหรอ
อ้าว
อ๋อนี่ คือห้องน้ำอยู่ที่นู่น อยู่กี่คนครับเนี่ย สามคน
นั่งนั่งเลยไม่ไหวนั่งเลย
อืม ท่วมถึงไหนเวลาท่วมระดับไหน
เนี่ย
อย่างนี้โซฟงโซฟานี่ก็เปียกหมดเลย
มันยกขึ้นไว้อะไม่ถึงช่วงแบบ
อืม แล้วนี่เวลานอนนอนที่ไหนครับเนี่ย อ๋อในห้องแล้วในห้องท่วมไหม
ท่วม
ท่วมเข้าไปเหมือนกัน โอ้
เตียง
ท่วมเตียง แล้วข้างในนู้นน่ะ
โอ้ยนั่นลึกเลย
น้ำนิ่งเลย
น้ำลึกมากเลย
ขออนุญาตนะครับ
เข้าไปดูได้
นอนอยู่กับน้ำ
นอนอยู่กับน้ำใช้ชีวิตอยู่กับน้ำนะครับในห้องนี้ก็คือน้ำเอ่อขึ้นมานะนี่ห้องดูทีวี ของครอบครัวก็ อยู่ในน้ำอันนี้คือเป็นปกติเลยฝนตกไม่ตกอันนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะเมื่อวาน
น้ำทะเลขึ้น
เมื่อวานก็ไม่ตกนะ
ไม่ตกค่ะไม่ตกมาสามวันแล้ว
เมื่อวานก็ไม่ตกไม่ตกมาสามวันแล้วนะระดับน้ำประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดช่วงที่
นี่น้ำกำลัง
ช่วงที่ฝนตกเนี่ยไม่ต้องสืบเลยก็คือเข้ามา ตรงนี้ถือว่าเป็นห้องที่ใช้ ชีวิตประจำวันอยู่เลยนะมันก็ ท่วมตลอดเวลาห้องน้ำคือต้องเดินออกไปข้างนอก
เนี่ยกำลังขึ้นเนี่ย
นี่น้ำกำลังขึ้น เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่ามันจะท่วม
อืม
ขึ้นมันก็ท่วมขึ้นมาเนี่ย
พื้น จะท่วมพื้นตรงนี้
อืมแทบทุกวันเลย
ทุกวัน
โอ้โห
เวลาขึ้นเวลาลงเวลาขึ้นเวลาลง
ขึ้นเช้าเย็น ขึ้นเช้าเย็น
โอเคเดี๋ยวดูท่านใด
นี่คือปัญหาของชุมชนคลองใหญ่ตอนเนี้ยปัญหา
โอ้ยอย่างนี้เสื้อผ้าก็ เปียกหมดอะสิอย่างงี้
หมด นะถ้าเวลาท่วมมันก็เปียกนะตู้ก็ต้องถอด
แถวนี้ท่วมหมดอะค่ะ
ในนี้ในในนี้ห้องอะไร
ห้องนอนค่ะ
อ๋อห้องนอน
เปิดได้เลย
นอนแล้วนี่น้ำมันท่วมเข้าห้องอะไรปะ
เข้าเข้า
น้ำก็ท่วมเข้าห้องนอนห้องนอนก็นอนระดับ พื้นบ้านเลยแล้วก็น้ำก็ท่วมเข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าวันไหนที่ฝนตก ไม่ต้องหนักนะครับตกปกติตกธรรมดาเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเนี่ย ไม่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างปกติอยู่แล้วเพราะว่าที่ดินบริเวณรอบนี้ที่เคยเป็นที่ เก็บน้ำหรือว่าน้ำเคยไหลไปอยู่รวมกันในที่ดินของเอกชนพอความเจริญมันเข้ามาเอกชนก็ถมที่เพื่อจะพัฒนา ที่ดินของตัวเองเพื่อเป็นสถานที่สถานบริการอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือว่าน้ำไม่มีที่ไปก็ต้องไหลในที่นี้ก็คือบ้านของชาวบ้านนี่ขนาดว่าเอาเอาหินเอาทรายมาถมให้มันสูงขึ้นนะครับแต่น้ำมันก็ยังคงมาอยู่เพราะว่ามันยังอยู่ต่ำกว่าระดับน้ำในคลองเพราะฉะนั้นน้ำในคลองก็จะดันท่อระบายน้ำดันท่อน้ำแล้วก็เออหนุนขึ้นมาทุกๆวันไม่ว่าฝนจะตกหรือไม่ตกน้ำก็กำลังเอ่อขึ้นมาเดี๋ยวเอ่อเลยนี่มาก็จะเข้าตัวบ้านห้องน้ำก็คือต้องเดินออกนอกตัวบ้านไปแล้วก็เดินตามกระสอบทรายของกรุงเทพมหานครไปเข้าห้องน้ำนะครับที่ทำไว้นี่คือชีวิตความเป็นอยู่จริงๆนี่คือ กรุงเทพมหานครนะเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครซึ่งในหลายพื้นที่ก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ
บ้านยาย รักบ้านยาย
อย่างนี้มันก็ท่วมหมดเลยในนี้ใช่ไหม
แถวนี้มันจะท่วมหมดทุกซอย
อันนี้จะเป็น
อันนี้เราแทกมาถึงกว่านี้
คือมาถมอืม
มันยกมายกเอ่อถนนคน
อ๋อนี่คือ ระดับน้ำมันขึ้นมา กำลังขึ้นมา
เดี๋ยวมันก็จะขึ้นถึงประมาณนักแข้ง
น้ำ อ๋อนี่ได้กระสอบทรายกทมมาแล้ว
ค่ะ
และแต่มันยังท่วมอยู่ไหม
ก็ตอนนี้น้ำไม่ขึ้น
ยาย
อ๋อและปกติทุกวันท่วมไหม
พอเอาเข็นด้วยมือเลยเนี่ย
ก็ถ้าน้ำขึ้นก็เข้าบ้านนิดหน่อย
อ๋อเข้าบ้านนิดหน่อยตอนนี้
นอนอยู่บนเตียงกัน
อ๋อแล้วตรงเนี้ย
ท่วมค่ะ ก็ท่วมนั่นน่ะ ตรงเสื่อ
น้ำยา อี เอ็ม
ช่วงนี้น้ำไม่ขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้
อืม อืม เดี๋ยวเข้ามาดูว่าช่วยเหลือแก้ไขในโครงการยังไงได้บ้างโอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ท่อนี้มันไปมันไปโผล่ฝั่งโน้นนะครับ
ฝั่งนู้น
โอ้ออกของใหญ่เลยอ่ะ
ไปโผล่ออกคลองใหญ่แต่คราวนี้พอน้ำในคลองมันสูงเนี่ยท่อนี้มันก็สามารถเอาน้ำในคลองออกมานี่ได้เหมือนกันใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่เนี่ยถ้าฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ยทีนี้ก็หมด
อืม
ทีนี้ก็ประดังกัน
เลยไง มันประดังกันไง
อ่าทั้งฝนด้วยทั้งน้ำคลองหนุนมาด้วยโอเค
ที่จริงอยากจะได้เครื่องดัน
นี่เราต้องการ เราต้องการได้
ดันออกไปหรือเป็นประตูปิดใช่ไหม
แบบให้ดันออกอ่ะ
ใช่ประตูปิด
อ่า
ถ้าเกิดในคลองน้ำเยอะก็ปิดซะ
ใช่
ข้างในนี่จะได้ไม่นี่
ปิดจ้ะ
เราก็ดันให้แห้งใช่ไหมแล้วก็รอน้ำฝน
อืม อืม
พอน้ำฝนมาปุ๊บเนี่ยเราก็
ดันออก
ดันออกทีนี้มันก็แห้งตลอดเนี่ย
แสดงว่าท่อที่ออกไปคลองใหญ่มีท่อนี้ท่อเดียว
ใช่
ท่อเดียว
มีแค่จุดเดียว
ใช่
โอเคได้ผมประสานเขตให้ตรงเนี้ยก็ต้องทำเป็น
เมื่อก่อนมันมี
เป็นบล็อกใช่ป่ะ
เป็นบล็อกเลย
น้ำจากชุมชนถ้ามันเกินก็ลงบล็อกนี่
ใช่ใช่
แล้วค่อยสูบออกไปอืม
สูบออกไป
อ่าอ๋อท่วมแล้วบ้านคุณยาย อุ้ย ยายสวัสดีครับ
น้ำกัดเท้าเกือบขาด
น้ำกัดเท้ายังไง
รองเท้าเลย
ตรงไหน โอ้โห
แต่นี่ได้ยามาก็ดี
นี่ยังค่อนชั่วหน่อยนะ
อืม คือ
ครั้งที่แล้วมานี่เวอะเลย
เวอะเลยเหรอแผลเป็นแผล
ใช่ครับ
แดงเลย
เวอะอืมสองข้างเลยไหม
ใช่ครั้งที่แล้ว สองข้างเลย
สองข้าง
อืมก็คือเดินเท้าเปล่าลุยน้ำเลย
ทั้งเดินทางใส่รองเท้า
ใส่รองเท้า
คือ
เดี๋ยว
อืม
คืออยู่
แต่
ต้องใส่
กับน้ำ
แต่
ใส่
คือมันอยู่กับน้ำตลอด
มันยาก
รองเท้าแหละ
เวลา มันอยู่กับน้ำตลอดเวลานะ
ใช่
วันนี้สามวันนี้
อืม
ออกไปก็ท่องน้ำแหละเข้าครัวก็น้ำแหละ
ที่ไม่ตกก็คือดีหน่อย
เข้าห้องน้ำก็ต้องเดินลุยน้ำ
น้ำ ลุยน้ำ
ออกไปข้างนอกก็ต้องเดินลุยน้ำอืม
แล้วก่อนท่วมโอ้โหเวทตีหนึ่งตีสองไม่ได้นอนเลย
อืม
แล้วก่อนท่วมนอนไม่
แล้วท่วมเข้ามาในบ้านนี่ถึงถึงที่นอนเลยไหม
เข้าหมดเลยนอนไม่ได้อะ
นอนไม่ได้เลย
เออ
นี่ทางไปห้องครัวทางไปห้องน้ำก็ต้องเดินลุยน้ำเข้าไป
เดินบุกน้ำทั้งวันน่ะ
ความจริงด้านหลังนู่นเป็นที่ดินว่างเปล่าที่น้ำมันสามารถลงไปได้แต่ว่าสองสามปีมานี้ก็มีการถมเรียกว่าพัฒนาที่ดินของของเอกชนนะครับ
น้ำขึ้นน่ะ ในห้องนั่นก็เข้า
เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางชุมชนเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่ต่ำคราวนี้พอน้ำในคลองมันสูงขึ้น พื้นที่ชุมชนริมคลองทั้งหมดเนี่ยก็จะต้องรับน้ำเป็นพื้นที่รับน้ำไปด้วยเนื่องจากว่าสองข้างฝั่งเนี่ยมันยังไม่ได้มีเขื่อนกั้น
โอ้โหเดินต้องใส่รองเท้านะในบ้านอยู่กัน
นี่ขนาดฝนไม่ตกมาสองวันสามวันแล้วนะครับ น้ำในชุมชนริมริมคลองต่างๆเนี่ยนี่คือชุมชนคลองใหญ่นะครับน้ำในชุมชนที่อยู่ริมคลองทั้งหมดเนี่ยก็ยังต้องรับภาระนะชาวชุมชนเองก็ยังคงต้องวิกฤตนะที่จะต้องใช้ชีวิตคู่อยู่กับน้ำแบบนี้นะครับซึ่งก็น่าเห็นใจความจริงเอ่อเราควรที่จะเข้ามาดูแลได้ได้มากกว่านี้ไม่ได้แบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างเดียวก็คือว่าน้ำท่วมกระสอบทรายมากั้นน้ำแห้งเอา
ไม่ใส่จะเดินไม่ได้มันเจ็บ ระบมหมด
ของมาแจกหรืออะไรต่างๆมันน่าจะมีระบบที่บริหารจัดการคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยได้มากกว่านี้นะครับระบบรัฐสวัสดิการของประเทศไทยมันควรจะมีพื้นที่รองรับสำหรับทุกทุกกลุ่มทุกวัยนะครับที่สามารถอยู่ร่วมกันได้นี่ขนาดอยู่ในเมืองหลวงนะครับเขตบางขุนเทียนเป็นหนึ่งในห้าสิบเขตของกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย นี่อยู่ในเมืองหลวงยังเข้าถึงสวัสดิการรัฐยังเข้าถึงโครงการรัฐได้ยากขนาดนี้นั่นไม่ต้องสืบเลยว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศยังต้องคงต้องลำบากอยู่มากมากน้อยขนาดไหน
ตั้งแต่ที่เราเข้ามาปากทางแล้วมาถึงเนี่ยจะท่วมหนักที่สุดประมาณเนี้ย
อืม
มาสิ
นี่ระดับเนี่ย
ใช่
นี่นะครับท่วมสถานการณ์ปกติคือระดับนี้เลย
รองเท้าบูทเอาไม่อยู่อะค่ะ
อืม
อันนี้สอง
เริ่มลึกแล้วนะ
จริงๆแล้วมันน่าจะเป็นไว้เนาะ
อืม
<laughs>
ต้องต้องโค้งไปนี่ฮะ
คือเขาก็อยากให้มันดีขึ้นแหละแต่ว่าพอต้องเสียเงินอ่ะมันก็ทุกคนมันอัตคัดหมดอ่ะณสถานการณ์ตอนเนี้ย
แล้วตอนนี้มันอยู่กันแบบแออัดมาก
อืม กี่หลังคาเรือนทั้งหมด
ร้อยหกสิบสามครอบครัว
ร้อยหกสิบสามครอบครัว
แปดสิบเจ็ดหลังคาเรือน
แปดสิบเจ็ดหลังคาเรือน
อ๋อ
เป็นไร
ยกไม่ได้ทางซ้าย
ซีกเดียวใช่ไหม
จ้ะ
แล้วได้บัตรบัตรคนพิการไหม
ได้จ้ะ
ได้แล้วเงินเดือนเข้าคนพิการเข้าอยู่
ได้เดือนละแปดร้อย
แปดร้อยแล้วบัตรคนจนอีกสองร้อยเป็นพันหนึ่ง
แม่คนทะเบียนคนจนเดือนที่แล้วไม่ได้อะ
ทำไมอ่ะ
ไปกดมันไม่มี
กดแล้วไม่มี
จ้ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
หกสิบห้า
หกสิบห้าได้หกร้อย อ่าผู้พิการอีกแปดร้อยเป็นพันสี่ พันสี่บัตรคนจนได้อีกสองร้อยเป็นพันหกแต่ได้ไม่ครบ ได้แค่พันสี่
จ้ะ
ขาดอีกสองร้อยเงินไม่เข้าหรอ
เดือนที่แล้วไปกดไม่เข้า
ไม่เข้า
จ้ะ
อืมแล้วของลุงลุงอายุอะไหรครับ เจ็ดสิบ ลุงก็ได้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
ได้ติดตามไหมสสกายผลักดันบำนาญสามพันหกสิบปีขึ้นไปต้องได้บำนาญผู้สูงอายุสามพัน
ก็
อืมไม่ต้องไปรอบัตรสวัสดิการอะไรเข้าตามบัตรประชาชนเป็นสิทธิ์ของประชาชนทุกคน
ตามให้นี่ ส่งข้อบุตรไปทำไมไม่ผ่าน
หกร้อยอะนะ
จ้ะ
ยังไม่ได้เหรอ
หลานชายคนโตเนี่ยห้าขวบแล้วเนี่ยไม่เคยได้เลย
กี่คน ตั้งแต่ไอ้ตัวเล็กนี่ได้ห้าเดือนไม่ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เลยสักบาท อายุห้าขวบแล้ว
ห้าขวบแล้วยังไม่ได้เลย
จ้ะ
ยื่นไปที่เขตเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ห้าขวบได้ตามเขาบ้างยัง
ยื่นไปแล้ว ไปติดตามถามเรื่องเขาเขาบอกว่าเอกสารหาย
อืม
แล้วก็ไปขอเบอร์โทรศูนย์ใหญ่เขาก็ให้มาก็โทรติดต่อไม่ได้โทรติดต่อไม่ได้
อืม
จะเด็กห้าปีแล้วเนี่ยเด็กห้าขวบแล้ว
อืม
ไม่เคยได้สักบาทเลยได้เงินเบี้ยพิการ คนสูงอายุมาก็ซื้อนมให้หลานกินหมด
ทวดดูแลเองทั้งหมด
ใช่
โอเคได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปตามให้
ค่ะขอบคุณมาก
ไม่เป็นไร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 ไม่ครับครับ
ขอบคุณมีคุณเล็กขอบคุณทุกคนนะคะ
ต้องเอาเอกสารต้องเอาเอกสาร
อืมเอาเอกสารมานะ
จ้าเดี๋ยวจะขอเอกสาร
ช่วยทำนะ
คุณป้าปางเขาให้
ได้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 
เอาไปยื่นเดี๋ยวจะได้ยื่นให้สสให้
จ้า
อืมเดี๋ยวผมไปตามให้เองสวัสดีครับ
สสมาเยี่ยมค่ะสสมาเยี่ยม
น้ำเข้าไหมเนี่ยหลังนี้เข้าไหม เข้าเยอะไหมครับ อ๋อแต่ก็สูบออกอยู่เนาะ สูบออกอยู่ตลอดแต่ว่า ซื้อไดโว่มาสูบออก โอเคครับเป็นกำลังใจให้ครับเข้ามาเยี่ยมในชุมชนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็วันนี้นะครับที่มาเยี่ยมในชุมชนคลองใหญ่นะซึ่งก็เราได้เห็นแล้วว่าสภาพความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนคลองใหญ่เนี่ยซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณสี่ไร่กว่านะพี่นกเล็ก
สี่ไร่สาม
สี่ไร่สามงานนะครับแล้วก็มีพี่น้องประชาชนอยู่รวมกันเนี่ยราวๆห้าร้อยคนนะครับก็มีร้อยกว่าครอบครัวนะแปดสิบเจ็ดใช่ไหม
หลังคาเรือน
แปดสิบเจ็ดหลังคาเรือนอยู่ในพื้นที่สี่ไร่กว่าตรงนี้นะครับก็จากที่สภาพความเป็นอยู่ที่ได้เห็น คือความยากจนในชุมชนเมืองเนี่ยมันมีบริบทอะไรหลาย ๆ อย่าง มีเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างอีกมากมายที่จะต้องเอ่อเข้ามาสนใจดูแลพี่น้องประชาชน การเข้าถึงสวัสดิการ สวัสดิการต่าง ๆ ของรัฐที่มีอยู่นะครับ ไม่ใช่สักแต่ว่ามีแล้วจบและจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ แต่ยังคงมีเรื่องราวอีกมากมายที่พี่น้องประชาชนต้องเผชิญกว่าจะเดินทางเข้าไปสู่สวัสดิการนั้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สร้างเงื่อนไขมากมาย การลงทะเบียน การขึ้นทะเบียน การไป อขอเอกสารมากมายอะไรต่างๆ ที่ไปร้องขอจากผู้ยากจนนะมันทำให้เป็นเงื่อนไขเป็นเรียกว่าเป็นกำแพงที่จะกั้นพี่น้องประชาชนออกจากสวัสดิการนั้นๆ แต่กลับกันถ้าเกิดบำนาญพื้นฐานประชาชนตามขั้นตามสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของพี่น้องประชาชนพึงได้รับตามบัตรประชาชน ประชาชนคนหนึ่ง ประชากรคนไทยที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ได้รับสวัสดิการจากรัฐ สามพัน บาท เป็นสิทธิ์ขั้นพื้นฐาน เป็นสิทธิ์ของเขาเมื่อเขาครบเกณฑ์ ไม่ต้องไปขึ้นทะเบียน ไม่ต้องไปลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้น เป็นสิทธิ์ตามบัตรประชาชน อันนี้คือสิ่งที่เข้าถึงง่ายที่สุด และควรจะเป็นจริงมากที่สุด นอกเหนือจากกระบวนการขั้นตอนอะไรต่างๆ ที่รัฐช่วยเหลือแต่ละครั้ง เมื่อสักครู่เราไปที่บ้านหลังหนึ่ง คุณทวดบอกว่าต้องเลี้ยงดูหลานนะ ต้องเอาเงินผู้พิการ แปดร้อย บาท ต้องเอาเงินผู้สูงอายุ หกร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาท แล้วก็บัตรคนจนที่เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ละเดือนอีกเดือนละ สองร้อย บาท เป็นเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท มาเลี้ยงหลานๆ เพราะว่าเรื่องราวของครอบครัวคนจนยังมีเรื่องราวอะไรอีกมากมาย มีปัญหาอีกมากมาย เงินช่วยเหลือเด็ก หกร้อย บาท คุณแม่ก็รับแล้วก็หนีไปแล้ว ปล่อยหลานทิ้งไว้อยู่กับทวดนะ ทวดก็ต้องเอาเงินผู้สูงอายุไปเลี้ยงเด็ก ส่วนเงินเลี้ยงเด็กก็ต้องไปเลี้ยงผู้ใหญ่ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้มีใครผิดใครถูก มันไม่ได้ไปหากันว่าครอบครัวเขาผิด ครอบครัวนี้ถูก หรือว่าสังคม รัฐบาลให้ถูกแล้ว แต่สังคมทำผิดเอง มันไม่มีใครผิดใครถูกในชีวิตประจำวัน เพราะเรื่องราวมากมายมันเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศ ถ้าเกิดเรามีรัฐที่ดีพอที่ควรจะดูแลพี่น้องประชาชนมากกว่าการช่วยเหลือเป็นครั้งคราว เราก็จะสามารถรองรับทุกชีวิตทุกปัญหาของทุกผู้คนไว้ได้ โดยการให้สิทธิ์โดยเท่าเทียมกัน โดยไม่ต้องร้องขอ โดยไม่ต้องไป ประจานตนเองเพื่อจะรับสิทธิ์อะไรต่างๆ นี่คือสิ่งที่เราพยายามเรียกร้องและผลักดันมาโดยตลอดนั่นก็คือเรื่องของรัฐสวัสดิการครับ